ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาลงไปเที่ยว น้ำตก สร้อยสวรรค์ครับผม ย่างลงไปพร้อมกันเลย อืม
โอ้
โอ้โห
เย็นเนาะ โอเค
โอ้โคตรเย็นอ่ะ
เย็นเลยอ่ะ แม่แม่ยังลงมาได้เลยอ่ะ
เออเป็นได้ครูอ้ำ
โคตรสวยอ่ะ
โอ้ของแท้ ต้องเห็ดละละต้องเห็ดละละ
ต้องมาแล้ว
เออ ใจกาเลยนี่ อืมเขาท่าเขาท่า โอ้นี่ของแท้มีต้องมีหมอ <laughs> หมอหมอต้มไก่ป่ะครับนะ หมอต้มไก่ป่ะครับ <laughs> ยังบ่ครับยังบ่ แนวใส่นะแม่แนวใส่ต้มไก่ <laughs>
บอกเขาโยนให้ครับตั้งนาน
แม่นบ่ครับ
บอกเขาโยนขึ้นมาให้
ตังก็โอนไม่โยนสักที <laughs> หยอกหยอกครับ <laughs> เนี่ยผมมิตรภาพระหว่างทางครับผมนี่ เติมเติม
กินกินไปไป
กินกินไปไป
อันแต่อีกมิตรภาพที่อันนี้อยู่โคราชอะ
เออ
อันนั้นถนนมิตรภาพ
<laughs>
ก็เหนื่อยแล้วจ้ะ
นี่ พี่เขาจะไปใส่นี่
เราจะไปเที่ยวน้ำตกครับ
ฮะ
เราจะไปเที่ยวน้ำตก
น้ำตกยัง
ไอ้น้ำตกไอ้ สร้อยทอง
สร้อยทองอ๋อ
สร้อยสวรรค์
อ๋อ
เอาถูกตรงนี้ชื่อตรงที่อันนั้น
เลี้ยวขวาเข้าไปเจ็ดกิโล
ตรงที่อันอันนั้นมานะ
อ่าผ่านมา
อัน
อ่าเส้นยอง
แม่นแม่นบอก
แม่นแม่น
เส้นยองเส้นยอง แม่นตัวเขาไม่ได้ดอกเพราะเขาหู้อยู่แล้วแบบเส้นยองไปนอนถนน
ถนนอย่างมหาโหดอะ
ขนาด
ไม่
ขนาดวิป้ายังรอดุ้งอ่ะ
เขาคุยกับเขาคุยกันมาเลยเลยพี่โอ้รถเขายังใหม่อยู่เขาจะไปเถอะ
โอ้จะไป
เออ เละอะ
สู่ทางไปเที่ยวมันดอกไอ้
เขาไปป่ากระต่ายเขาดีกว่า
กระต่ายป่า
ป่ากระต่าย
ป่ากระต่ายกระต่ายกระต่ายบัวลาย
บูมีเลยเหรอกระต่ายต้องเอาไปเอง
มี บ่มีส่วนมากสิมีอย่าง
ดิว
ดิวดิวดิวหมูไป
ดิวเด็กไปเอง
<laughs> ไปพี่น้องไปเที่ยวน้ำตก <laughs> เหมือนลงไทยยุ
ได้เสียงน้ำตก
มาเอามาวัดกันมันจะถึงขนาดไหนกัน
แหน่ หอดแล้วครับผม น้ำตกสร้อยสวรรค์
เชื่อนี่เด้อมีไอ้ที่บอกอย่างหนึ่ง
ว่า
เนี่ยถ่ายรูปตอนนี้
อ่า
ถ่ายถ่ายจะถ่ายรูปก็ถ่ายตอนนี้เลย
อืม
เพราะถ้าขึ้นมาสิงุนยิดอารมณ์เสียกันผมมีอารมณ์ถ่ายรูปจริงๆมาถ่ายรูปกันก่อน
<laughs> จัดไป
ถ่ายรูปกันก่อน
อ่ะเปิดตรงนี้เหรอ
ตรงนี้รูป
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพาลงไปเที่ยว น้ำตกสร้อยสวรรค์ครับผมย่างลงไปพร้อมกันเลย ฟังจากรีวิวมาเพื่อนว่าทางลงชันมากครับ ไปครับ ดีแต่ฝนบ่ตกครับ ถ้าบ่อนี้ลื่นแน่นอนเลยเอาครับ นี่ครับเป็นบันไดยางชันน่ะ เพื่อนว่าจะขันนะหาร้อยขัน
ร้อยห้าสิบ
เอาบ่โต๊ะต้นนี้แต่ฝนตกเศร้าใหม่ๆเนาะคือจะลื่นเนาะ
ก่อนลูก
ขนาดเพิ่นยังลงได้จะประจายยังเฮาได้เมื่อ
ไปมึงอะ <laughs> ครับ โอ้ชัน
สวยไหมครับ น้ำตกสวยไหมครับ
โอเคโอเคน้ำเยอะดี
มีรูปบ่ครับจงให้แหน่จำไปลงไปเลย
<laughs> ส่งรูปไปเนี่ยครับ จังบ่ได้ลงไป
ได้ยินเลยบ่
<laughs> เอาเอาเมื่อตัวไทยบ้านได้นะว่ามาฮอดแล้วนะ เขาก็สร้างมาเฮ็ดไว้เนาะ
เพื่อสิเป็นแต่ละขั้นเนาะ
หัวเข่าไปหมดแล้ว
<laughs>
เพิ่งสามสิบขั้นหัวเข่าไปหมดเลยทำไมปล่อยตัวอ้วนหีวะ
อ้วน
ตายแล้ว
อ้วนกับอ้วนบ่หลาย
ร้อยสี่สิบอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ชันแฮงจ้ะ
เอ็งไม่อยากคุยเดี๋ยวตะกี้อะไร
เป็นยังพี่
เต้นโดดทีเดียวในห้องน้ำตกเลยดิ
น้ำน้ำตกอ่าสร้อยสวรรค์
น้ำน้ำตกบึงกาฬ
ไป อืม
โอ้อย่างยักษ์
โอ้โห
เย็นเนาะ
โอเค
โอ้ โคตรเย็นอ่ะ
เย็นเลยอ่ะโอ้แม่แม่ยังลงมาได้เลยอ่ะ
อังทอน
เมื่อย
สมใจแล้วบ่หรือน้ำตกนะ
สมใจแล้ว
นี่ไปว่าที่เบิ่งสภาพครับ
เหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ตอนมากับตอนกลับ <laughs>
การขอทดเวลาอีกนะ
โอ้ไอายเฮาคือบ่ปากจักความวะ ไปได้อ้ายที่น้ำตกสร้อยอะไรอย่างนะสร้อยสวรรค์
มีโอกาส
จะคอ
ถ้ามีโอกาสก็มาด้วยครับมากันน้ำตกสวยมากครับผม
เอาน้ำมาหลาย
ยกน้ำมาเป็นแพ็คเด้อ
ๆยาดมยามอง
นี่
<laughs>
ตาลิงถือลูกท่อต้องเข้าแล้วแหละ
อีกหนึ่ง item ครับ ใบกระท่อมนะ
ใบกระท่อมก้านแดงเหรอต้องก้านแดงเหรอ
ต้องก้านแดงเท่านั้น
นี่เบิ่งนักบอลตำบลเฮาเฮ้ยมันต้องพนมคนนี้ นี่
ย่างมันเร็วดีกว่า
นี่
ดีเศร้าประมาณสามสิบโล
สามสิบโลได้ป่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเชียงใหม่ครับผมฮะ
ตามไหน
โอเคครับผม
โลอ่ะ
ออกจากน้ำตก เอ่อน้ำตกยังนะพี่สร้อย
สามโล น้องขยัน
สร้อยสวรรค์ โอเคครับ เดินทางต่อ นี่ครับผมเราแวะเติมพลังก่อนครับ กินยังกระแซบครับ ระหว่างเดินทางนี่ครับผม นี่ครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่ เติมพลังก่อน
กลับบ้าน
ระหว่างขากลับครับ ตอนนี้ก็อยู่จะเข้าอำนาจแล้ว แต่ถ้าเรามัวหลงอยู่ในอำนาจ
อ่าเราจะเป็นลุงตู่
เราจะไม่ถึงมุก
โอ้บอก
เอาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเขาก่อนครับผม โอ้ย สีน้ำอย่างเข้มข้นเลย อ๋อ เกาเหลาป่ะครับอันนี้ นี่อ่าเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ครับ เกาเหลาซองบ่ ครับผม เอาเรามาแล้ว ยังยังยัง
ยัง ไม่ยอมกินหรอก
นี่เอาไปเอาเกาเหลา
ที่ถ่ายในป้ายนะ
เขาจะไม่เขาจะไม่กิน
ไม่สั่งเราหรอก ยังมาหรอ ข้าวเอาเอาก่อนเอาก่อน
ข้าวสองเกาเหลาสอง นี่ครับ กินแล้วก็พากันล้างถ้วยล้างจานซอยเพื่อนเด้อ
โอเคตัวมัน
ปรุงไปไม่เลย
อื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาครับ เติมพลังเติมพลังมาที่นี่
เดี๋ยวซิมเดี๋ยวซิมมันก่อนเดี๋ยวซิมก่อน
เส้นเล็กของผม
เดี๋ยวซิมซิม
เอาแม่พี่ ขึ้นฮอดยายอยู่บ้านเลย
เฮ้ยเป็นด้วยนะ <laughs> บอกยอกยอก
หยอกหยอกครับหยอก มาครับผมแซ่บๆน้ำกันครับผม นี่ นี่ครับ กินอิ่มแล้วครับ
ชามเดียวไม่เคยพอ
เงินยังพอจ่ายครับ เพิ่นเพิ่นเลี่ยงครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ไปก่อน ไปไป ไปไป เพิ่นเลี่ยงเพิ่นเลี่ยง เจ้าของร้านเพิ่นใจดี
เดี๋ยว เสียดายฮอดค่ำเกินเนาะ เสียดายเนาะ
งามเลยเนาะ
มันฮอดค่ำเกินตัวนั้นเป็นพญานาค
อ๋อ เอาจอดถ่ายรูปกันครับรบกวนน้องๆเพื่อนมานั่งเล่นครับถ่ายรูปให้ <laughs> ครับผม
โปรถ่ายไหม
ถ่ายแล้ว
อ๋อ ตอนเลี้ยวโค้งมา
ฮอดแล้วนครพนม <laughs>
ว่าเลย ตายครับในที่สุดพวกเราก็รอดครับผม
ปวดดาก <laughs>
ถึงไหนแล้วไปดูถึงบ้านยัง
นี่ครับผม นครพนมโอ้ป้ายเขียวบ่เห็นบ่เห็น
ถึงบ้านแล้วครับผม
ฮอดแล้วครับนครพนมแล้วก็ ม่วนครับพี่น้องม่วนมื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้อะตลอดทริปอะ ตลอดทริปที่เฮาแบบ
คึกคักวันนี้ วันนี้ลากยาวเลย
ร่วม กันเดินทางมาสองมื้อก็ ประมาณแปดร้อยห้าสิบกิโล ตั้งแต่ออกจากบ้านไปจนกลับมาบ้านก็ ก็
ถือว่ามันมาก
เออม่วนม่วนม่วน แบบ สิเป็นไปบ่ได้เลยนะคลิปนี้ถ้าพวกเฮาแบบบ่พร้อมใจกันแบบเฮ้ยอยากเปิดประสบการณ์ใหม่อย่างซี่นะเนาะเบิ่งน้องๆทีมงาน นี่
ดูสแมัชพันแล้วหน่อย
พวก สแมัทพันครับผม มาไงครับ
ไปครับโคตรสุดอ่ะ
<laughs> ครูอ่ำ
แม่โคตรสุดเลย
ครูอ่ำนำหน้าหมู่ตลอดเลยโอ้้ยได้การได้การ
โอ
คลิปนี้เฮาโคตรยาวอ่ะ
ตอนบ๊ายบายนะ
รอชมเด้อครับพี่น้อง ช่องยังนะ
อ่า
ตังทอน
ตอนเราจะแนว
<laughs> โอเคผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
นะ
อ่า ไทยบ้านพาเลาะ ช่องเฮามันไทบ้านครับผม
หนึ่งสอง
นี่ ความความเดี๋ยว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 
เอามา
เจอคลิปหน้าพี่น้อง วู้ฮู้ ไปโชคดีพี่เดินทางปลอดภัยเจอกันครับเจอกัน
ห้ามไปกินละห้ามไป
ครับผม